ว่าสิบ่พ้อเนาะมื้อนี้เนาะ
พออยู่จ้าดีใจหลาย เอ้าอะไรก่อนหลายจังเลยนะ
พี่เนาะพี่ครับผม
หลายดอกอยู่พี่น้อง
นี่ก็แม่นเด้อครับ นี่ครับ
พอแล้วจ้าพี่น้องหลายเติบอยู่
นี่นี่นี่ครับนี่ ไปเลยครับแต่ว่าบานแน่พูดครับ
นี่ละอ่ะคือไข่ไข่คลิป
นี่นี่ครับผม
งาม
นี่ครับ เข้าไปในเครือผมครับปลานี่จุ่มเพิ่นครับพี่น้อง
ยังจุ่มอยู่เนาะแล้วก็สิว่า
อุ้ยนี่อีกครับ จุ่มเลยครับผม
อันนี้แค่ขู่เนาะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า สวัสดีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผมสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนคือเก่าครับผม
จ้าเมื่อนี้พอกันวันที่สิบเนาะจ้ะ
แม่นครับผม
วันที่สิบตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้าพี่น้อง หลังจากที่เมื่อวานเท่าไปได้พอกันเนาะจ้า
แม่นครับ
เมื่อวานแม่กิ๊กไปส่งเห็ดให้ เอฟ ซี เนาะจ้ะ
แม่นครับผม
ก็ เจ็บขาเล็กน้อยจ้ะพี่น้องอุบัติเหตุเล็กน้อย ดีขึ้นและค่ะกับมื้อนี้ก็เลย
ครับครับ
พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า
แม่นครับผม
พี่กัดมื้อนี้เฮาก็มาป่าน้องเมฆน้อยเนาะ
ครับป่าน้องเมฆครับแต่ว่าเป็นภูจองด้วยครับขึ้นภูจองตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
จ้า
มาปีนภูปีนเขาอีกแล้วครับผม
เดินไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเลยจ้าวันนี้ว่าขึ้นภูสิมีเห็ดหยังบ่เนาะจ้า
แม่นครับผม
ไปกันเลยจ้า
ไปกันครับผมไปลุ้นเบิ่งครับผมว่าสิพ้อเห็ดปวกบ่ครับทั้งหลังภูครับผม ไปครับ มาพ้อ
จุ่มแรกแหกหมาน
จุ่มแดงแห้งมันครับเป็นเห็ดกอด้วยครับพี่น้องนี่ครับผม
พอเป็นจุ่มเลยเนาะ
เป็นจุ่มเลยครับผม โอ้งามๆเลยครับ โอ้ยเฮียงกันสามสี่เนาะ
แม่นจ้ะทั้งจุ่มทั้งบานเนาะ
ครับจักสิมีอีกบ่กะลุ้นนำแม่กิ๊กไปได้ครับ
จ้ะ สี่ค่ะ
งามๆเนาะ โอ้ยนี่ครับผมตัวแม่งกินในเล็กน้อยครับ
จ้ะ จ้าดอกกำลังเกิดใหม่อีกเนาะ
ปลาเนี่ยจุ่มเพิ่นครับพี่น้อง
ยังจุ่มอยู่เนาะแล้วก็สิว่ามีค่ะพี่น้องแพ็คคู่เลย
สองจุ่มเฮียงกันเนาะ
จ้ะ มีลุ้นจ้ะมีลุ้นสวยๆเลยเนาะ ผึ้งขาวเนี่ย
เพิ่งขาวเพิ่งไข่เนาะโอ้แม่งกินขนาดดอง
จ้ะ <laughs> แตงกอดอกงามงาม
ปลา แดงจริงครึ่งเลยเนาะ
จ้ะ
ชากะขาวเอ้างามอยู่ครับ
อุ้ยสวยอยู่เนาะ
แม่นครับผม อุ้ยนี่อีกครับ
สีสวมอีกเนาะ
แม่นครับผม
สวยๆเลยจ้า
โง่ก็เริ่มมีการซอแซขึ้นแล้วเนาะ
เนาะจ้ะ
เอาเฮ็ดก้อยครับผม
คนกำลังมาเฝ้าได้
โอ้ นี่เนาะตัวกินเนาะ <laughs> เอาตกออกแล้ว
แม่น หอยค่ะหอย
หอยเดือ
กำลังกินไปนิดนึงยังสวยอยู่จ้ะ
โอ้
ผึ่งขาวจ้า
ผึ้งขาวผึ้งไข่เนาะ
นั่นจ้ะ
เอาเล่มไปเรื่อยๆครับผมสิพอเฮ็ดปวกบ่เนาะพี่น้อง รุ่นนั้นแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กเด้อครับผม
จ้า เลี้ยงกออีกจ้า
ดอกงามๆเนาะ
โอ้หมกหอย
หอยเดือกินดีขนาดเด้อพี่น้อง
ตกทวนหลด
อู้ยขา
ขางามเนาะ
สุดยอดเลยแม่กิ๊ก
จ้ะ
อู้ยอยู่หกแห่งพี่น้องติดกอดอก แต่ก็ทุกดอกตรงนี้แม่งกินเป็นเอกลักษณ์
เขาก็ กิน <laughs>
<laughs> ซอกเฮ็ดบ่หลายเนาะแม่กิ๊ก
ขางามแฮะ จ้ะ ได้อยู่จ้ะ
เอาเฮ็ดปวกครับผม
เห็นดอกเดียวละ
สองนี่
สองอยู่
นี่ครับเฮ็ดปวก
ดอกกระดอเนาะ
แม่นครับ
เอาคือบ่เป็นหมอละเอาไปเบิดแล้วว่าหมอเพิ่น
อ๋อ จังวะ <laughs> โอ้นี่ครับ
พอเป็นจุ่มแล้วจ้ะ
ข้างกันมาเนาะแต่ว่าก็ยายเพราะว่า
จ้ะ
พี่น้องเพิ่นเอาไปนำกับปานนั้นบ่ได้ครับผม มาเล่มไปเรื่อยเนาะ
เอาว่าเฮาบ่ได้มาเนาะ
แม่นครับผม
หาไปเรื่อยๆโอ้ยนี่อันนั้นน้ำเดือนนี่อ่ะนี่
หัวกระสุนบ่
แม่น
กระสุนคือหน่อยแท้
<laughs> กระสุนหน่อย
<laughs>
มันขาวป่ะ
แม่นครับผึ้งขาวอีกหนึ่งดอก
มันขาวจ้ะ
เห็ดตรงน้ำฝนครับพี่น้อง
เห็ดเพชรเห็ดไรอีกอย่างหนึ่งเขาเอิ้นเนาะเป็นเหงาเลยตอนนี้
แม่นเห็ดเผ็ก งามๆอยู่เนาะ
จ้ะ ดอกไม้ต้นสูง
นี่ครับ เอาใส่ต้มยำก็แซ่บเด้อครับ
พี่ก็ให้ พี่ดูหน่อย เกิดเป็นหมู คือขายเห็ดนางฟ้าโอ้ยเนาะแม่มาว่ามันเห็ดปวกตาบ
เนาะ มันปวกตาพี่น้องเอ้ยเนี่ยมาแต่ไกลเพิ่นมันเฮ็ดตรงน้ำฝน
โอ้ว่ามันหมดดินเท่าไหร่
หมู่เรียนอยู่แหล้วพอเอาเด้อแม่กิ๊ก แต่ว่าแบบ ตัวน้อยบ่กัดดอกเพิ่น
แม่นบ่
<laughs>
โอ้ยดอกใหญ่ค่ะใหญ่คักจ้ะ ดอกนี้บ่ทันหานเด้อพี่น้องให้เพิ่นอันเพิ่น
อืม แม่นครับผม
นี่
<laughs> บ่ดีหลายเนาะเพิ่นครับบ่ดี
เอา จ้ะแตกบึนๆเลยจ้ะพี่น้อง
ไปหาใหม่ไปเรื่อยๆครับผม พี่น้องมึงเนี่ย
เอา <laughs> สายกระตาเกือบมันอันนั้นใจ
<laughs> บานเทะเลยเนาะบ่ได้ขึ้นมาสองมื้อ
เมื่อกี้เคาะหมด จ้ะ
เอานั่นเมื่อกี้อีกดอกหนึ่งพูน
ได้ได้
นี่เด้พี่ๆจุ่มนี่
อืม ดอกนี้เมื่อกี้เห็น เมื่อกี้เห็นดอกข้างหลังพอกี่คน
แม่นบ่
จุ่มหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ
โอ้
ตั้งนานพอคิดว่า
มันคือขาขาวจนพูนดี
นี่ขาขาวอยู่ดิ มีอีกดอกนึงอ่ะ
เห็นบ่
บ่ใหญ่ปานใดเอาเลยเด้อ
จ้ะ เอาเลี่ยมสะสมครับมื้อนี้
เอาให้ปวกก่อนพอเนาะ
สะสมแต้ม แม่นครับ
อีกจ้า
โอ้ยอีกกออีกครับผม เห็ดกอเนาะ
จ้ะ ดอกนี้เป็นเชื้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮาบ่ได้มาหลายมื้อเนาะ
นี่ก็แม่นครับเสือ
นี่ก็เป็นเชื้อ
คนเอาผลดอกคน
เอาดอกนี้ก็ได้ ดอกนี้เอาได้อยู่
นี่ครับ
งามอยู่ได้ไอ้
เอา อ้าวงามๆอยู่ครับ ฝนตกดูหลายสีจืดเบิดพี่น้อง <laughs> ขาขาวๆอยู่เอาแมงมุมเนาะ
ยังหลาย
แมลงมุม
จะเป็นตาย้านแท้
อ้าวคือแล้วครับ เห็ดกอ
ก็อีกจ้าหนึ่งตูม งามเนาะดอกนี้เนาะ
ตูมงามแห้งครับ ไม่คิดว่าเห็นเห็ดปวกพี่น้อง
บัวก็ยังดอกเดียวอีกอ่ะ
ก็คือเห็ดปวกเขาดออยู่เด้แต่คือมีดอกเดียวแถวนี้
พอเห็นเห็นบ่
เมื่อเช้าก็เก็บมาแหน่อยู่เนาะเป็นกลุ่มอยู่
บ่หลาย
บ่หลายครับ
เอาหาเบิ่งหมู่เพิ่นบ้างค่ะ
โอ้ดอกนี้เป็นยังไง
ดอกนี้ก็แม่งกิน
แต่วางขายังงามอยู่เนาะ
นี่นี่ อันบักหอยนี่ละกินพี่น้องนี่ตัวน้อยๆผู้เพิ่นกิน
กินอยู่เบิดมื้อเนาะ
จ้ะ
ผึ่งดำครับผม
เพิ่งจ้ะ สองดอกจ้ะ ก็อีกจ้ะ
โอ้ขางามแฮง
จ้ะ
แต่ว่ามีแมงกินแบกน้อยๆหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เอาเป็นธรรมชาติครับผม
อีกจุ่มจ้ะ
ช่วงนี้ยัง บ่ทันใหญ่แห้งเนาะ
สมบูรณ์แบบอยู่มันแง่ อ่าอันนี้หนึ่งบานจ้ะ
ถึงจะมีแมงกินก็ดอกใหญ่เนาะ
โอ้ ดอกใหญ่ขาขาวขาใหญ่จ้ะพี่น้องหนาตึดเลย
โอ้ดอกนี้
แดงกอคือกันได้เนี่ยไอ้
บ่ทันเข้าสีอยู่เนาะ
ผมนี่เพิ่นบ่แดงได้ไอ้
เนาะบ่แดงแห้งเนาะ
จ้ะ อืม
<laughs> แมงกินอยู่เนาะคือเขา พี่น้องมาตรฐานครับถ้าแมงกิน
อีกดอก จ้ะ
โอ้ยดอกนี่น้อยๆพี่น้องแต่ว่าขึ้นสีเนาะ
จ้ะ
สีชมพูครับผม จนบ่เป็นสีชมพูพี่น้อง
มันสิเบิ่งบ่ออกว่าสีชมพูเนาะ
แม่นครับ พอแกงได้บ่เมื่อกี้คือเอาไว้เป็นเสือบ่ โอ้ยเอาไว้เป็นเสือซะเมื่อกี้แม่นแม่น
มันเจือซะเนาะ
นะครับ
แม่งจอหักไปเจือที่นี่แล้วจ้ะ
ยายไว้เพิ่นเกิดใหม่เนาะ
จ้ะ
ไป จังหวะที่เมื่อกี้
ดอกนี้สิได้บ่ละอ้าย
เป็นตาได้อยู่ดิ
สีชมพูคือกัน
อยู่ได้อยู่แกงได้อยู่ดิน่ะ
ไอ้เนาะท้องเพิ่นยังโอเคอยู่จ้ะ
โอ้
อันนี้เพชรขุเนาะ
แม่นครับโอ้สมบูรณ์แห่งดอกหนึ่งโอ้แต่ก็บ่สมบูรณ์ปานใดดอกครับ
งามเลยนี่ งามอ่ะอายงามงาม
งามเนาะ
งามน้ำเพิ่นแบบเพิ่นพอได้เถานะจ๊ะ แขนดีแขนดีจ้ะ
สวยงามมาก
เป็น
เอาได้บ่แม่กิ๊กชมพูดอกนั้นน่ะ
จังหวะเด้อดอกบักแง่งเนาะแต่เสียดายได้คันเอาบ่ได้
เดี๋ยวมาทั้งกระตาให้เบิ่งนะแม่กิ๊กเอ้ย
บ่ได้ดอกอ้าย
เป็นเชื้อแล้วเนาะ
เป็นเชื้อแล้วจ้า
บีบีโยนไปเลย
ของเพิ่นนั่นกินจนพุ่นเบิด
แม่นครับไปบัดนี้ ผึ้งดำครับผม กำลังดอกตอออกขึ้นมาอีกเนาะ
บ่หลายปานใดหน่อยเนาะ
แม่นครับ ฝนหึ่มหลาย
อีกบ่
แม่นจ้ะ
จ้ะ
โอ้โหอีกดอกหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ ดอกนี้ต้องอ่อนแม่นบ่เนี่ย บ่แม่นเนาะบ่แม่น
เด้ บ่แม่นมะกออื้อตาลายแล้วครับผม
ยุงดำ
ยังโตออกอยู่เนาะยังบ่ทันใหญ่แฮง
จ้ะ
อู้อีกดอกหนึ่งมีกี่คน
จ้ะ ไป
ครับอีกดอกหนึ่ง
ดอกนี้งามอยู่อ้าย
งามอยู่
ตุกปุกเลย ระโงกสีส้ม
หนึ่งจูม
จ้ะ
สองได้มีกี่
แม่นอยู่บ่เนี่ย
นี่ดิ อยู่ในใต้ดิน <laughs> พี่น้องเลย
หากใหม่อันนี้เพิ่นไว้
หาดไว้เนาะ
แม่นจ้ะโอ้เห็นนิดเดียวนะ
ดอกเดียวก็มีแมงกินขางหนึ่งเนาะ
จ้ะ
โอ้ สองดอกหน่อยๆพี่น้อง
ไข่จ้ะไข่ปะนี่
อืมอยู่ข้างกันมามีไข่เนาะนี่
จ้ะ นั่นอ้าย หันเอาจูมาเนี่ยเอาไข่จ้ะ
นี่หันว่าบ่มีก็มีไข่เนาะ
<laughs> หันแล้วหันแล้วตัวพอกี้กันมาอีกแล้ว
เนาะ โอ้ ไข่ก็ไข่บ่ใหญ่เนาะ
ไข่ละโงกแดงกันจังสิล่ะอ้ายสิไข่หนึ่ง ทั้งรวมแล้วก็นั่นละโงกแดงจ้ะ ซองมาตัวเนี้ย
เนาะ เสียงเกือบบุดเด้อพี่น้องนั่งออดๆแอดๆ
<laughs> พอกี้บ่ได้ ดอกนึงจ้ะ
ดอกนี้งามเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย
แขนดีจ้ะ
แม่นโอ้ยแม่นอยู่ <laughs> ไปเคลียร์เพิ่นเว้ย
อุ้ยแม่นเลยตัวนี้ เมื่อกี้ว่าแต่บ่แม่น เคลียร์ตัวเห็นแต่ใบตองจ้ะ
ลมกินแล้วเนาะ
จ้ะบ่เห็นหมวกเพิ่น
โอ้หกเนาะ ดอกงามๆอยู่นี่ดอก
จ้ะ
ท้องยังขาวๆอยู่เลยครับผม
แม่นจ้ะ ที่เขียดกระตายเห็ดดำก็เห็ด
นี่ครับผม
อุ้ยมันปีนใหญ่เราสิว่างกระตาไปหัน
เฮ้ย มือลีนบ่
มันดีมันจะตัวแบบใหญ่ๆไป
แบบมือความดำเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาพอเก็บเห็ด
ใหญ่แห้งที่ตัวใหญ่เลย
สองดอกเนาะ
จ้ะ อีกดอกจ้ะ
ผึ้งดำอีกเนาะ
จ้ะ อยู่ไหนนะดอกนั่นมันอะไร
โอ้ ใส่ละ
ฮะ คิดว่านะ
เอาเลย
นี่แม่นตัว
เอามาเลยเข้าไปบ่ได้เบิดระยะ
นี่จ้ะ อีกดอกจ้า
ผึ้งดำเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้เล็มเห็ดผึ้งดำไปพี่น้อง บ่เทื่อพอเฮ็ดแนวอื่นๆนำ
เอาไว้ปลวก น้องดำจ้ะ
ใส่อีกไหมคิก
ดอกนี้เลือดตะขาหมดเลย
บ่
โอ้แม่นนะเพิ่น มีดอกอยู่เพิ่นนะ ยังอีกดอกนึงอ่ะ บางทีมันมีนะพี่
ใส่ละ
กำลัง
ตอกปอกเนาะ
คือให้หน่อยนี่ จ้ะ อีกจ้ะ
สองเหี่ยงเลยเนาะสามดอกอยู่แต่หางดอกน้อยๆดอกหนึ่ง
มันเป็นเงาแต่ บ่สมบูรณ์ดอกหนึ่งจ้ะ ในบ้านหนึ่งจ้า
บานงามคักเนาะระโงกแดง
จ้ะ
โอ้จูมกับบ่หลายมื้อนี้ ห่างๆเนาะ
จ้ะ
อ้าวเป็นหยังเนาะพี่น้องในห่มกอบาดนี้
โอ้ล่ะ
เฮ็ดกอคือปีนขึ้นมาเนี่ยนี่ครับ
เมื่อกี้ว่านี่เก็บเหรียญก็ได้
เนาะ ได้ยินเสียงเพิ่นอยู่วังขึ้นมาเนาะ
แม่นพี่ดอกหนึ่งมึงในเพิ่นหัก
โอ้ย โอ้ยดอกงามๆเลยครับพี่น้องเจ้
อืม ถ้าว่า ขากับดอกไปคนละทางนี่ดอกเพิ่นพี่น้องยังไม่ไหม้งามๆไปพี่ขาเพิ่นบาด
มื้อเช้านี่แหละ
โอ้
โอ้ย
เป็นตาสร้างหักเลี้ยงก็ได้
เก็บเห็ดเล่นเบิดเนาะ ดื้อแฮง
ฟางดอกก็มุ่นกว่านี้ได้จ้ะ
เพิ่นคือสิบ่เห็นเนาะ
เป็นแนวใดนี่ แดงๆ
อืมได้อยู่คิก
จ้ะ
ดอกนี้เพิ่นบ่เห็นเพิ่นบ่ได้หวีเล่นเนาะ
โดนอีกแล้วค่ะดอกนี่ น้อง
<laughs> โดนหักอีกแล้วครับ
โดนหักอีกแล้ว
เก็บเล่นอีกแล้วครับ
ขี้ดื้อคักเลี้ยงนี่
ดอกนี้เพิ่นบ่เห็นเนาะ
บ่เห็นแล้วโอ้
ดอกน้อย คันเห็นถึกโดนบีอีกเด้อครับสองอยู่ตัวนี้
อยู่ใต้ เหลือสองหมดตัวอ้าย
อืมงามๆเลย
เอาเอาดอกหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
ดอกนี้ปกไว้สักก่อน
โอ้ยเพิ่งเห็นลิปสติกหลอดหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่นบ่เหรอ มันน่ะก็เป็นสีส้มเนาะ
แม่นแล้วเนาะ เป็นแดงอยู่แต่เป็นไข่เด้อ้าย
เนาะ
จ้ะ
บานอีกแล้วครับ บานกระบานหมองละดอกสองดอกเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่กระบานงามครับไปปิ่งป่นนี่คือเก่าครับผม
จ้ะ อึ๊บ
ผึ้งดำอีกครับ
จ้ะ เองจ้า พี่ก็ว่า พุ่นดอกนึง
เอาได้บ่
จ้ะ
เอา เอาบ่ได้ดอกเมื่อกี้
เอาบ่ได้เนาะเอาไว้เพิ่นกินซะ
แม่น อ้าววันนี้ไม่คิกพ่อเฮ็ดปวกฟาดแล้วครับพี่น้องบัด
อืม อืม
นี่ครับ
พออยู่แล้วจ้าพออยู่จ้า พออยู่จ้าดีใจหลาย
ว่าสิบ่พอเนาะมื้อนี้เนาะ
เอาอะไรก่อนนะตัวนี้เนาะ
พี่เนาะพี่ครับผม
หลายดอกอยู่พี่น้อง
นี่ก็แม่นเลยครับ
แต่ก็
งามๆเลยครับนี่
จ้ะแต่ว่าบ่หลายเท่ามื้อนั้นเนาะ
แต่หังบ่หลายปานใดครับผมบ่หลายเท่ามื้อนั้นครับ
อุ้ยน้ำหาหยาแห้งพี่น้อง ว่ามันสิบ่พอกันแล้วล่ะจ้ะ
แม่นครับ เป็นสันอยู่เนาะหังบ่หลายเนาะ
จ้ะ หมูดูดเพิ่นอ้ายเขาว่า พวกนี้เคยเอาอยู่เนาะปีที่แล้วเนาะ
แม่นครับ
ขาดซะบ่ล่ะ
เอาไว้ก่อนได้คิกอันดอกกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยผุดีเนาะดินเนาะ โอ้ขางามแฮงพี่น้อง
ถอดเอาเลย
ขาวจุนพูนเลยครับ
เอ้ย เอาไว้ก่อนนะ
เห็นหมดแล้วครับไม่คิกเอาไว้ก่อนครับ ดอกใหญ่ดีแห้งเนาะหังบ่หลายเนาะ
แม่นจ้ะดอกใหญ่กว่ามื้อนั้น อันนี้ดอกน้อยขึ้น
แม่น แต่ว่าเลิกๆเด้เพราะว่าขามันลงเลิกแห้งนะเมื่อกี้
แม่นอ้าย
แม่นซักลงเลิกๆจะซักได้ร้อยลงเนี่ยนะ เออ พอเพิ่นดอกใหญ่ขาเพิ่นตรงเลิก
โอ้
โอ้ โอ
โอ้ย้ขา
ย นี่ครับ
เอ้ยพี่น้องมึงเลยขา ใหญ่แฮงเนาะอ้ายเนาะสี่ดอกเต็มกำเลย ขาเพิ่น
แม่นครับ
เฮ็ดปวกเขาดอกเฮา
พอ
บ่เพาะเลยเนาะเพาะน้อยๆเนาะ
พอน้อยๆครับ
บ่ถึงเนาะอ้าย
เพราะว่าหาก ต้นไม้ใหญ่นี่ก็หลายเนาะ
แม่นจ้ะ อู้
ดึงยาได้โอ้ครับพี่น้อง
โอ้ยขาอ้วนแฮงอ้ายอีหยังดอกนั้น
บ่หลายแต่คุ้มค่าความงาม
แม่นจ้ะขาอ้วนอืม
ดอกใหญ่ นี่ครับ
อืมจ้ะ โอ้ย เบิดแล้ว
นี่ครับ โอ้ย ดอกแบบงามเลยครับ
เนาะ โอ้ยแบบสวยจ้า
เอามื้อนี้กระตาหน่อยกะ
อืม
เต็มเด้อครับพี่น้องถือว่าเต็มครับผม
พอได้อยู่เนาะ
รวมได้หลายเห็ดครับผมมื้อนี้ไปหาทางไว้กลับครับพี่น้อง เพราะว่าได้เวลาแล้วครับ เอาพี่น้องพ่ออีกแล้วครับเพชร
โอ้ ย มาแต่มาแต่จมมองหันนี่เนาะมาพอพอขอดอ
ขอดอครับผม ว่าบ่พ่อ นี่ครับ
พอแล้วจ้ะพี่น้องหลายเติบอยู่
นี่นี่นี่ครับนี่
จ้า
ไปเลยครับแต่ว่าบานแน่พูดครับ
นี่นะไอ้ตัวขางไตเขี้ย
นี่ครับผม
งาม
นี่ครับ เข้าไปในเครื่องครับ เอามาในจีจิ้มด้วยครับผม
หกคำแล้วเนาะ
ทำเลยครับผม นี่ครับ
เอาตัวนี้นะ อืม แล้วก็เอาอีกตอนคำแล้วไอ้เนาะ
แม่นครับ ว่าสีเมื่อแล้วครับก็แนมมาพออีกเนาะ
นี่จ้ะ
ยางมาน้ำทางสีเมื่อแล้วครับผม
จุ่มนี้ไอ้
อันนี้กิ่งเนาะ โอ้ แต่ว่าบานอยู่ของน้องบานใหม่ครับ
อ่าสวยอยู่นี่
นี่ครับผม
นี่ก็ถือว่า มันค่าคืออะไร ไอ้เห็นบ่คือนี่
นี่ อืม เอาตัวนี้ครับเมื่อกี้ ดอกง่ายๆ
อืม
มันเป็นหัวกระสุนนู้นหกหลายด้วยพี่น้อง
หกหยาเนาะ
แม่นครับ
จักหกหยังไงหกหลายแนวสิ
บอกกันว่าพ่อดอกก็น้อโมซี่ก็คือเนี่ย พ่อจบเจออยู่ครับพี่น้อง นี่อีกนี่คิงนี่
จ้าเอาก่อน กำลังคุยกันว่าบ่พอดอกเขาดอมาเนี่ยพอหน่อยๆมาเสาร์นี่สอง สองซ้ำยำเนาะยำหน่อยๆเนาะ
เอานี่ฟังกันเลยครับพี่กิ๊ก
โอ้พี่เลือกกระต่าย ยึบโอ้ดอกนี่งามแฮะขาผลนะ
ได้คือดอกนี้เนาะ
นี่เห็นติล่ะ
เนาะก็มีดอกใหญ่ดอกหน่อยละครับ พี่กิ๊กไปฟังพูดก็ได้ แม่นครับผม
บ่ถนัดใช่ไหม
จ้าเดี๋ยวพอกิ๊กจะหลอดค้อนเลย <laughs> ค้อนหน่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับ เพราะว่าหกอยากสาในเด้อพี่น้อง หกหลายหกเนี่ยค่าแน่หกเครือแน่ครับผม
จ้ะ จ้ะ พี่ เฮ็ดละโงกก็บ่หลายเนาะ
แม่นครับเพชรโงก็ออก
ห่างๆ
ห่างๆ
ถ้าว่าบ่มีผัดได้ไข่พี่น้อง
อ้าวมามาตั้งพี่ป่ะ
ตั้งพี่อ้าย
นี่ครับผม
ดอกใหญ่ๆ ขายาวๆจ้ะ
เขียนสถานที่ไปนำพี่น้องมันหก <laughs> เละ รูปใหม่ลงในเล็กน้อยใหม่ใหญ่ครับผม
แค่นี้ตัวดินบอกเกียนตัวไหนอ่ะ
เป็นขี้ดินทรายเนาะ
จ้ะดินลมอยู่ แต่กระบาลก็เหมือนอันอยู่เนาะ
นี่ครับ
แต่ก็ยังได้อยู่ค่ะ
คือว่าเราเพิ่นออกมือที่สองแล้วครับ
เนาะ
เพิ่นนี่คันได้โผล่ขึ้นมาแล้วบานเร็วๆนะครับ สามมือเพิ่นก็โรยเนาะ
นี่จ้ะ
สองสามมือสี่มือก็คือว่าโรยนอกจากตัวสิเกิดใหม่
ได้พี่
ครับผม
ปุ่นอีก มีแมงในมัน
นะครับ อยู่ในในเลยครับ
นั่นจ้ะ
อยู่ทางนอกอีกกิ๊ก
อันนี้ยัง จ้ะ
หมู่เดียวกันนะครับ แต่เป็นออกมาทางนอกเนี่ยเนาะ
นี่จ้ะ จะเป็นจังสีอันแม่งกินเบิดบ่
<laughs>
นอนเหลือแต่จุกกัน
แม่น
บักหอยกินจ้ะ โอ้ ของยาดอกรุดเลยเด้
หาเรามืออีกเนาะ
จ้ะ
หมู่บนตั้งขางนี่แหละครับ ไปครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พากลับบ้านแล้วครับผม เอฟ ซี บัดสุพลครับผม ไปเบิ่งผลงานกับแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กได้ครับว่าได้เห็นหยังเนี่ยครับได้หลายบันไดครับผม
แบบห่อนพี่น้อง
เอาแห้งได้ครับมื้อนี้
แบบห่อนแบบเอา
บ่มีฝนครับตอนกลางเว้นนี่ครับผม
มื้อนี้ปลอดฝนเนาะจ้ะ
แม่นครับผม
ผลงานเฮามื้อนี้พี่น้องถือว่าหมานอยู่จ้า
แม่นอยู่ครับผม
เห็นอยู่ว่านี่
เห็นอยู่จ้า
กระตานี่เป็น เห็ดกอแดงหน่อยเนาะ เห็ดกอแดงเห็ดผึ่งค่ะผึ่งก็มีผึ่งขาวกำผึ่งสีชมพูเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะแล้วก็เฮาก็มาหมานเห็ดปวกไฟเนาะถ่ายๆเนาะ
แม่นครับมีแต่ขาใหญ่ๆงามๆเลยครับ
ปวกแดงค่ะพี่น้องขาอวบๆจ้าเห็ดละโงกก็มีแหน่บ่หลายจ้ะก็มีทั้งตูมทั้งไข่ตูมก็ประมาณสี่ห้าตูมแล้วจ้ะพี่น้องไข่ก็คือกันล่ะค่ะ
แม่นครับผม
สี่ห้าไข่คือกันเนาะ
แม่นครับผม
บานแหน่สองสามอันจ้ะส่วนกระกระตานี่เด้อพี่น้องก็จะเป็นเห็ด เห็ดไอ้ อย่างนี้เห็ดตรงน้ำฝนเนาะเห็ดเพกเห็ดตรงน้ำฝนล่ะจ้ะพี่น้องอยู่ทางหลังข้างเทิงเขาก็มาหมานเห็ดปอกเขาดอจ้าเก็บจิ้มเมื่อกี้เลยจ้ะ
ต้องน้ำฝนครับผม ครับผม
สรุปว่ามื้อนี้ก็หมานคือเก่าจ้า ได้ใส่สองตาอยู่เนาะ
แม่นครับผม
กับตาไม้นะคะพี่น้องนี่
กระตาไม้หมานอยู่ครับมื้อนี้
ตาไม้พ่อใหญ่สารให้เนาะ
ครับตาสารให้ครับผม
จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้าพี่น้องวันที่สิบตุลาคมปีหกหก เมื่อกี้ก็ฝากไว้น้ำอีกคลิปนึงเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังใจคือเก่าจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เขามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับขอบพระคุณหลายๆครับผม
ท้ายนี้แม่กิ๊กก็ฝากไปติดตามเพจให้แม่กิ๊กนำแน่เด้อจ้า เพจแม่กิ๊กพาลุยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้นำแน่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ ก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี้จ้าเอาไว้พอกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับที่เข้ามาชมแม่กิ๊กพาลุยครับผม กลับบ้านครับผม ขอบคุณครับผม